สวัสดีครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับในช่องช่างมี่ท่าทราย ชาแนลนะครับวันนี้ครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ นะครับ วัดถ้ำเสือนะครับวัดถ้ำเสือ บริเวณวัดถ้ำเสือนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวไกลหน่อยนะครับออกจากสมุทรสาครมาเที่ยวเมืองกาญนะครับ ครับ เสือโคร่งตัวใหญ่นะครับคราวนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบริเวณ ด้านหน้านะครับจะมีทั้งการขึ้นกระเช้าและขึ้นบันไดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ บริเวณด้านล่างนะครับ จะมีสองอย่างนะครับเราจะขึ้นบันไดแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็น รถนะครับรถกระเช้านะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ รถวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ รถวิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อรับคนที่ว่าแข้งขาไม่ดีนะครับ แต่ว่าเรานะครับเราจะขึ้นนะครับ เดินขึ้นบันไดนะครับ ใครอยากได้หวยนะครับมาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วนับตั้งแต่ขั้นแรกไปถึงขั้นบนนะครับแล้วคุณจะได้หวยว่ามีกี่ขั้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 21 2 23 24 25 26 8 29 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40ตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้เดินขึ้นถึงขั้นบนนะครับ อาการที่ได้ก็คือหอบครับหอบ นะครับไหวไหมครับไหวไหมครับ ยายบอกยังไหวนะครับยายบอกยังไหว ครับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ครับ อยู่ตอนนี้เราอยู่บนเขานะครับ เขาของวัดถ้ำเสือนะครับ ครับ วิวบรรยากาศข้างบนนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำอะไร น่าจะเป็นแม่น้ำแควนะครับ ที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ แม่บ้านกับพี่สาวก็นั่งพักอยู่นะครับ นั่งพักเหนื่อยอยู่ปวดเข่า เดินขึ้นบันไดมานะครับผมนับได้ที่147ขั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนชมวิวนะครับ บนผานะครับ นี่จะเป็นผานะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ ตามต่อที่ไหว้พระกันเลยครับ นี่น่าจะเป็นปีนักษัตริย์นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าสาวๆจะหอบแดกกันแล้วครับ <laughs> ขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่หน้าองค์ พระปฏิมากรแล้วนะครับ ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เป็นรูปพระปฏิมากรนะครับ หลวงพ่อชินะประทานพรนะครับ แล้วก็ได้ดอกไม้แล้วก็ ทองแผ่นทองนะครับ แล้วก็ธูปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดทอง พระนะครับ แล้วก็ไหว้สักการะนะครับ ไปครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มา สักการะนะครับ สักการะขอพรนะครับ อยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็จะไปปิดแผ่นทองบริเวณด้านใน แล้วก็จะมาสักการะขอพรกันนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาถึง หน้าพระปฏิมากรนะครับเราก็จะมาเริ่ม ปิดทอง นะครับ ปิดทองพระนะครับ แต่ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขอเป็น ตอนเสร็จเลยนะครับแป๊บนึง นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับไหว้พระ ปฏิมาพรนะครับ พระพุทธชินราชจำลองนะครับ หรือที่นี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อ ชินประทานพรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวชมบรรยากาศของวัดนะครับ เป็นบริเวณ ด้านหน้านะครับ ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระในวิหารนะครับ ในวิหารแล้วผมก็จะ พาทุกท่านไป ชมด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้เราไป ที่วิหารกันก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาถวายสังฆทานกันนะครับ
เอาไว้โมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
โสภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคานหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีคลตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ไตรจีวร
สังฆทาน
กับสังฆทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทาน
กับสังฆทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
มาขยับเข้ามาประเคนพร้อมกันุ
สาธ
เด็กๆมาจับนี่ลูกมาที่มาด้านหลังก็จับต่อกันได้เลยจับต่อไม่ต้องยกจับไว้เฉย จับสังฆทานพระไตรดีกว่า จับนี้ดีกว่าพี่จับนี้
สาธุ
กดน้ำพร้อมกัน นี่มาด้วยกันเลย
จ้ะ
ตั้งใจกรวดน้ำที่ส่วนบุญกุศลพร้อมกันนะ รินน้ำเลยรินน้ำเลย
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโรบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าอิทังเมคลุครูอุปชาจริยาโหตุคลุครูอุปชาจริยา บุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโยข้าพเจ้าขอตั้งกิจอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปไพศาลถึงคุณบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใครขอได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ
น้ำประเทศคนมาด้านนอกนี่แล้วเอาฝ่ามือเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะครับตอนนี้เราทำพิธีการถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป เยี่ยมชมบริเวณด้านบนของ ศาลาพระวิหารด้านบนนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบนของ ไม่ว่าจะเป็น ครับ นี้ก็อยู่บนเขาแล้วซึ่ง บริเวณเขา ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านขึ้นไป ชม บรรยากาศด้านบนต่อนะครับ ว่าบนเป็นยังไงนะครับนี่เราก็อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราตามต่อที่ด้านบนกันต่อนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บน บริเวณด้านบนของเจดีย์นะครับ ซึ่งจะมีระฆังนะ มีระฆัง อ้อมบนมหาเจดีย์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมานะครับ ครับอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างคนก็ค่อนข้างยังเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งที่วัดนะครับวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวลำดับต้นๆของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง ทุกวันนี้ก็ช่วงนี้ ก็ประมาณว่าเป็นช่วงที่ว่า ผ่อนผันจากช่วงโควิดที่ว่าเราปิดประเทศกันมาในช่วงเวลาระยะ2 เดือนนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้มา ประเทศเปิดแล้วนะครับ การเงินก็ค่อนข้างที่จะสะพัดนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนของเราก็ได้จะมาเที่ยวนะครับ เที่ยวเพื่อ ทำบุญไหว้พระนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับไปครับเราจะไปเที่ยวกันในกันต่อครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นถึงสูงสุดของมหาเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ของ นะครับ ไอ้ตรงที่ลมเย็นๆไม่ต้องไปหาพัดลมครับหาช่องหน้าต่างครับ เย็นมาก นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนด้านบนนะครับสูงสุดนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ สวัสดีครับซึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ วางพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
มานี่อย่าไปขวางทางสิลูก
วางบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่ด้านบนสุดของมหาเจดีย์นะครับ ของวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ เราจะมาไหว้ กันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทธาระเวเทวะ สะสเตธัมมา โอโสราชาอนุ ปัญจตุ ริติ โภชิตา สหัสสาการา ปิตาจะเจติยา โภชิตานรเทวีอาหังพุทธามิธาตุโย สัพพโทนาปิธาตุนุ ชมพูทีเปปฏิทิตา จตุราชิติ อาเจติยา ปฏิ ทิตาโภชิตา นรเทเว อาหังพุทธามิธาตุโยสาธุ ครับ ทีนี้ผมก็จะพาชมวิวด้านข้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านบนสุดของพระมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งด้านล่างก็มีคนที่ว่ามาร่วมทำบุญก็ยังเยอะอยู่ ผู้คนก็ยังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองนะครับบรรยากาศวิวบรรยากาศเมืองของเมืองกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ หรือวัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีวัดแห่งนี้ก็เพิ่งเคยมี พระเกจิอาจารย์ดังนะครับ คือหลวงปู่ชื่นนะครับ ครับแล้วก็เกิดว่า นะครับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะครับ เป็นไลค์ไปกับ ปู่นะครับ ปู่ฤาษีนะครับณ วัดถ้ำเสือกาญจนบุรีนะครับ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ